บันนี้เป็นครั้งที่37ตรงกับวันที่16ทธันวาคมพุทธศักราช2568ข้าพเจ้าพระสุรชัยยันวิโรจตรงรหัส299ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบ,บูชาและอาจารยบูชาในองค์พระคำวปัปฏิเทวเจ้าองค์หลวงปู่สัมเด็จรุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลา ตลอดจนทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเจ้าราเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนานในการสวดส,สาธยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระศรีรัตนตรัยคุณครูบาอาจารย์และเทพเจ้ารราทั้งหลายโปรดจงดลบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดส,สาธยายมนต์สืบต่อไปด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุาธบทัญเชิญเทวดา สมันตาจักวารสุอัตระคชันโตเทวตาสัทธัมมังมุนิราชัสสาสุนันโตสัทขโมขังสัพเคกเมจารุเปกคลิสิขระตะเตจันตริเควิมาเนทีเปรเทจัทาเมตรวนาคาหนเนเคหะวัตุหิเคเตภุมาจะยันตุเทวทรัทรวิสเมเณยขะคันทพนาคา เททันตาสันติเกยยมุนิวารวัจชะนังสาธโบเมสุนันโตธรรมะสวนาการโออายามพัทันตาธรรมะสวนาการโออายามพัทันตาธรรมะสวนาการโออายามพัทันตานโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นัตถิเมสระนังอันยังพุทโธเมสระนังวรังเอเตนะสันจวัตเทนะโสติเมโหตุสัมภทานัตติเมสระนังอันยังทมโมเมสระนังวรังเอเตนะสันจวัตเทนะโสติเมโหตุสัมภทานัตติเมสระนังอันยังสังโฆเมสระนังวรังเอเตนะสันจวัตเทนะโสติเมโหตุสัมภทา มหาการณิโกนาโถอัธยาสัมภปานิังโกเรตวาารมีสัมภาปัโตสัมโพธิมุตตะังเกเตนะสันจวัฒเชนะมโหตุสัมภุปัตถวามหาการณิโกนาโถหิตายสัมภปานินังโกเรตวาารมีสัมภาปัโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสันจวัฒเชนะมโหตุสัมภุปปัตถวามหาการณิโกนาโถสุขายสัมภปานิังโกเรต วาปารมีสัพพปัตโตสัมโพธิมุนตมะเอเตนะสันชจวัตเชนมะโหตุสัมทุปัตถวาต่อไปบทมหาสมิสุ เอวเมสุตังเอกังสังยังภะควาสังเกสุวิหารติกะเปรรวัตตุระจามิงมหาวเนมหะตาปิกุสังเขนสินทิปันจะมันเตหิพิงคุสเตหิสัพเปหิวารันเตหิทานจะโรกธาตุหิเทวตาเยปุยเยนสันนิปปิตาโหติภะคะวันตังพัดสนายพิกุสังคันจะกัดโขจุนัง อาตโคกตุนนางสุทาวาสกายิกานังเทเอตตะหูสิายังโภภควาสังเกสุวิหารติกับีอรวันตกิสมิงมหาวเนมหาตาเปิกสังเขนสิทธิ์ ปันจมันเตหิภิกขุสเตหิสัมเทหิวรหันเตหิทางจจโรกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโมติภควันตังทัศนายภิกขุสังขันจะยนโนนามยังปเยนาภควาเตนุโมสังกเมยามะอุปสังกะมิตาวาภควโตสังติเกปันเจคาถาพาเสยามาติอัตโผตาเทวตาเสยทาปินนามาปรวาปริโสสังมัจจิตังวาพาหังภาษาเรียภาษาริตังวาพาหังสัมมิตชายาเอวเมว สุทาวเสสุเทเวสุอันตริตาภควัตโตประโตปาตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาทิตตกวาเอกมันตังอัดทังสุเอกมันตังติตาโผเอกาเทวตาภควัวโตสันติเกอีมังคาทังอาภาสิมหาสมมโยปวันัสสมมิเทวกายาสัมมาคตาอาคตามาิมังธรรมมาสมยังทัตกิตาเยวะปราดิสังคันเตเตอัตโคปราเทวตาภควโตสันติเกอีมังคาทังอาภาสิตาตรปพิโวธรรมทางสุจิตตา อัตโนชเจากัมังกรสุสารทิวเนตานิขเหตว่าอินทริยานิลขันติปันติตาติอัตโขปราติวตาภะคะวโตสังติเกอีมังคาทังอาภาสิเชตว่ากิรังเชตว่าปรีังอินทกิรังโอหัตเเมชาเตจาริจุตาพิมาราจขุมตาสุทันตาสุสุนาคาติอัตโขปราเทวตาพระคะวโตสัตติเกอีมังคาทังอาภาสิ อภาสิเยเกจิพุทธังรมสรนังคตาเสนเตธรรมิสันติปยายุภุมิิงปะหายอมอนุสันเขหังเทวกายังปริโพเรสันติติอาตจะพบข่าววาภิกขูอามันเตสิเยปุยเอนาภิกขเวทัสสุโรกธาตุสุเทวตาสันนิปฏิตาโหติตธากุตังทัศนายภิกขุสังขันตเยปิเตภิกขเวอะหิสุตติมันทานังอรหัตโตสัมมาสัมพุทธาเตสัพพิกกวันตานังเอตปรมาจิตเทวตาสันนิปฏิตาอะหิสุตสยธาปิไมยหัง เอตระหิยีมิเตผิดเขเวภิสันติอนาคตมันธานังอระหัสโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิตปวันตานังเอตประมาเยมเจตุตาสันนิปติตาภิวสันติเสยทาปิมายหังเอตระหิจิคิดสามิผิดเขเวเทวกายานังนามานิเกติเยสามิผิดเขเวเทวกายานังนามานิเทศิสาไมผิดิขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถสาธุกรรมานิเสโรกัตเ มนสิครโธภาสิสามีติเหวังพันเตติโคเตปิกภูภควโตปัจจัดโสสุงภควาเอตถุโจรเจโรกับมนโนกัตสามียัตขภุมมาตทัฏสิตาเยสิตาเกรับขปรังภิทัตตาสมาหิตาปุสีหาวสัณรีนารมหังสาวิสัมปโนโอตาตมุสาวิธา โอทาตมนุสาสุทาวิปัสันนานาวราิโยปัสสตเตยตตวะวนนกบเวัเวตอามัยิ่ัทธาสวเกสัเนรุเตเทวกายะพิกันตาเตวิชานทภิวเจจ่าตปมัรุมสุตวะพุสสนางเตสังพตุลูยานังมุสาสนางอเพเกมทัุงถัสัอัสตริสตังเอเกัสานังมนุสรมักสุงอเปเกมทัุ ติสาสัภปาปตาอหุตันจะสัพพังอภิญญายะวะวักขิตะวานจักขุมารโตอามันติยิสัทธาสาวเกศสัสนรเตเทวกายะพิกันตาเตวิชานัตติกวโยเยโวหังจิติยิสามีกันยุปภะโสคือละหิอนุปภะโสสัตตาสาวกยาครับผมมากรเปริยวาอิติมันโตชิติมันโตวันนวันโตจัสสัสนุโมตมานาภิกกรรมภิกขุนังสมิติมุนังสัจหาสัยโมตายะขาณานังตะวันยนโหนติมันโตชิติมันโตวันนวันโตจัสสัสนุโมตมานาภิกกรรมภิกขุนังสมิติมุนัง คาตากิรติสหัาษายะขานานันตวันนิโรอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยะสัสฉิโนมุตตมานาอภิกรมมภิกขุนังสมิติมุนังอิเตเตโสรสหัสายะขานานันตวันนิโรอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยะสัสฉิโนมุตตมานาอภิกรมมภิกขุนังสมิติมุนังเวสามิตราปัจจตรายะขานานันตวันนิโรอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยะสัสฉิโนมุตตมานาอภิกรมมภิกขุนังสมิติมุนังกุมเพโรราชกนิโกเวปุนระ นิเวศนังปิโยนังสถานสังยักข์คานังปิยประสัสติภูเกลอราจิโยโสปาคาสมบติภูนังปุริมานจติสังราชาตตระทบปะสัสติคันทพันนางธิปติมหาราชายัสัสโสปุตตาปิตาสาวาอวโกติมานามหาราอิติมันโตจิติมันโตวันุบันโตยัสสสุนงมุตตมานาภิกามิภิกขุนังสศรษฐีภูนังทักิณจักติ ทักินังจัดสีสังราชาวีรนหโฮตับภาษาติปุมงพันธานังอธิปติมหาราชญาสัสสุโภตตาปีตัสสะภาหโออินมานามหาปราอิติมันโตชุติมันโตวันนบันโตยาสัสนุโมตมาณะภิกามุงภิกขุนังสุตติมุนังปัจจิมันจัดสีสังราชาวีรุปโคปภตาตินาคานังอธิปติมหาราชญาสัสสุโภตตาปีตัสสะภาหโออินมานามหาปราอิติมันโตชุติมันโตวันนบันโตยาสัสนุโมตมาณะภิกามุงภิกขุนังสุตติมุนัง อุตรังติสังราชากุเวโรตปัสชาติยักขานันอธิปติมหาราชายัสจัดดิโสบุตตาปิตาสะขาวโวอินทมานามหับราอิุธิมันโตชุติมันโตวันวันโตยักสศิโนมุตมานาอภิกามิภิกขุนังสิบติภูนังปุรันติสังตัตราชทศเทกนีวินุหกโกปชิเมนะวิโรปโคกุเวโรอุตรังติสังจัตตาโรเจมหาราชาสมันตาเกเโรจิสาธารณมานาอัตทังสุเปเนกาเปโดวัทเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูมันกิราสทามายาถูกเทนถูกเวเทนถูกวิภู จกภูโตจหาจัตโตโนกามารเสตทศกิณุมาทุนนมัตุปานาโทโอปมัญญะตะเทวสุโตสุโตจะมาตริจะจะเสนอกจะคันทพโนาโรราชาชนนสโพอาภูปัญจสีโคเทวะติมพระฤาษีญาจะสาเอเตจันเยจาราชาโนคันทัพพาสหราชุภิมกขมานาภิกกรรมภิกขุนังสิบติมุนังปะทดภูนาภาสาเว Nakawi sara sahatan cuka kamparatra aku pa yaka sahatia tapi nata tarataja aku nakaja sa sinu era wano mahanako supakat sumutingunan enakara che sahasa haran tetipati capang kiwi tucaku wehanya sahati wane bata kitarasupa rati itesa namang hanyata tana kara cha rachanan namasi supanoto kemamangka si pututana hanyu wajah hiu bawa hajanta Naka supana sarmatkan suput tang cita warna Sumutang asura sita pataroba swetete Itimantoja sasenu karakan ca mahab asura tewe Hana wekasa we pakiti suci di japaha ratu namu ji sahasatan Satan capri putanang sapi wiro Sani hito waperin เราหุ่นพุมรรคมงคลสมวิชยทานิพันธทันเตภิคุณังสมปติมุณังอาโปจะเทวาปทวีจะเตโชวายโยจะทาขมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยาสสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาโปเทวายาสทินโนเทเตตากายาสัพเพนะนันตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสทินโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนัสมติมุณังเวททจะเทวาปสารีจะสัมมาจะโทเวยามาจันทสุปนิสาเทวาสุิยมาคูปรักิตาจันทสุปนิสาเทวาสุิยมาคูปรักิตานักขตานิประกิตวาอาคูวัตวรา ขากาวสุดนามวสุวเสตโทสัพโกปาขับริตโทเสเตทถัฏกายาสัพีนานันตะวะนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยะสัสิโนมตมานาอภิกามุภิกขุนังสัติงมนังปทากูสาภูเทวชรามิขีสีขารีวาเรตกาจารโรราชาจาอุมะปุปผนิพาสิโนวรณาสาธรรมาจาจจุตตาจาณณีชกาวุสุรยุรเจละอาภูอาภุสเนสิโนเสตเตเสตเตถัเตถะ กายาสเพนานานตโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสินุโมตมานาอภิกามุงพิกุนังสิมติมุนังสมานามหาสมานามานุสามัญสุตมาติตาปิทสิกาอาภูอาภูมโนปิทุสิกาปิทากุลรโยเทวายเจจารโหหิตตวสิโนปรคามห์ปรคาอาภูเทวายัสสัชโนทเทเตตตกายาสเพนานันตวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสินุโมตมานาอภิกามุงพิกุนังสิมติมุนังสุกากรุมาห์รุณาอาภูเวคานาสาธา โอตัทยาฮาปะโมฆาอาคูเทววิจนาสถามนตาหะราชามิสการยิจยาสิโนทะยังอาคาปชุนโนยุติสาอภิสติเสเีเตตัธกญาสเพนนานันตวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยาสสิโนมตมานาอภิกามุภิคุนังสิปิติมะนังเขมิยาติตายามาริเตระกากาธรธะทันทะกาจะยัจสิโนสัมพิจการรามาเสถาจุติมานาจัสวานิมารติโนอาคูธาคุปริมิตาจะเสเตตัธกยาสเพนนานันตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันมันโตยาสัตว์สิริโมตมานาอภิกามุมิกหุนังสิปติมุนังเศรษฐเตถวานนิกายาสัพเพนานันตวันนินนนามันวายเยนะอาัพชุญเยยันเยติสาสาหะปะพุทธทตติมะเครังโอตินานาสาสวังทะเคโมทะเคโมกตตะรังนาขันงจันคังวะอจิตาติตังสุพมมาปรมาโตจับปุตตาปิอิทิมันโตสาสันนางกุมารโรเจโสจ่าสุภาครสิปติมุนังสัสสะพมาโรกาณามหาคามาภิตติปันโตชุติมันโตปิสมากายโยจาศิโสทเสถะอิสระอาค ปัจเจกศวตติโนเตสันตมัจจโตอาคาหาริโตปริวาริโตเจตเพอภิกันเตสินเทเตสินเทเทเวสัพรัมเกยมรเสนาภิกามิภาษากันหัสภัตติยังเอถะพันถะพันถาราเขนนัปธรรมทุโบสมัตตาเป็นรุไลเดถมาโวโมจิตถาปจินามอิติถาอิติตาขับมหาเสนโคนาเสนงกเพสยิปานินาตรมหัจจะสรังกตวะเพรรวังยะทาบุสโกมีโกธนันโตชุวิตจุโกตถานสมปจุทาวติสกุโทอัสยัง วาเสตันจะสัพพังผิญญาญาวะวิกิตะวันจักรุมาตะโตอามันติยิสัทธาสาวกเกศทนิยรเตมาเสนาผิกันตาเตวิชานัฐภิกขุโวเตจะัตตาปะมะกรุงสดวาพุทธศาสาสนามวิตราเคหิปักามุงเนสังรมมัมปิอิจยุงสัพเพวิชิตาสังขามาพยาติตายสัชโนโมทันติสหกุเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติต่อไปบทดคุณไม่ใช่ปนะา นักโมเมพุทธเตชะสารตันตยะธรรมมิกาเตชะประสิทธิประสิทธิวะนารายปารมีสวราสินที่พรหมมาจะอินท่ากจตตโรกาภิรักขกาสมุุทาภูตธรรมขาจัสัพระชัยยประสิทธิพระวันตุเตชะยัชะยะทอรณีทอรณีอุทติอุทตินักทินากที่ยัชยัทยะคันคันนาเตอริ Hati saya caiakan karena tarik niat saya. นิระไสยะเสระสุเมรุราชพันนารชีชัยยชัยยคำพีระโสพินาเพ็งทัน้าทีปิสาจผูตะการีชัยยชัยยะชนิมิตาโรคิชัยยชัยยสิงคีสุทธาคับนัมุคาชาชัยยชัยยรุณนมุขาสาตราชัยยชัยยจัมปะทินาคกุรคันทักังชัยยชัยยะขชคณนตุรังคณนัสุกรภูชังคสีหาพยักขตทีาชัยยชัย ยารุณนมุคยาตราชินาเสนาริปุปุรสุขเทระติชัยยชัยยสุขาสุขาชีวีชัยยชัยยทอรณิตะเรสัทธาสุชัยยาชัยยะทอรณิสานติสัทธาชัยยชัยยมังกรารยาภวัเคชัยยชัยยวรุณายัเคชัยยชัยยวัคเสสุรภูชเตชาชัยยชัยยพรหมเมตทัศนาชัยยะชรดราชาธิราชชัยยังชั ยัชชะยัปตวีสามพังยัชชะยัาอรหันตังปัจเจกับพุทธสาวกังยัชชัยัปมหิสุรังพหะโรหาินทเทวายัชชัยยพรมสุรังโคยัชชัยันาโคเวรุณหาโกเวรุปังโคจันทิมาระวิอินโทจาเวนตโยจากุเวโรวารุณโนปีจังกีวายกจ้าปาชุนนาโฆกุมารโทัตตารัตโกอัตตารส มหาเทวะสินทธิตาปัะสะอาทโยเอสิโนสาวกาสัมเปชัยยาราโมภวันตุนโนชัยยธรรมโมจะสังโจะทจ้าทัสปารโรจชัยยกรัมเอเตนะชัยยเตเชนาะ สธิพวันณตโนเอเตนะพุทธเตเชนะโหตโนชยังมังคระชโยปิพุทธาสิริมาโตอายงมารัสัจปาปิมาโตปราเชโยุงโคสยามโททิมันเทปโมติตาชัยยตถะรัมมะขนาไมเฮสิโนชโยปิพุทธาสิริมาโตอายงมารัสัจปาปิมาโตปราเชโยุงโคสยามโททิมันเทปโมติตาชัยยตถาอินทขั นามมเฮสิโนชโยปิพุทธสัสิรมาโตอายะมารัสจะปาปิมาโตปราชโยุุงโคสยามโพธิมันเถปโมติตาชัยยตาทกวัคนามเฮสิโนชโยปิพุทธสัสิรมาโตอายังมารัสจะปาปิมาโตปราชโยุุงโคสยามโพธิมันเถปโมติตาชัยยตาสุปันนาคนามเฮสิโนชโยปิพุทธสัสิรมาโตอายังมารัสจปาปิมา พระราชโยุงโคสยามโททิมันเทปโมทิตาชัยะตทานาขะขันนามหิสิโนชจโยปิพุทธัสเสริมาโตอายะมารัตสจปาปิมาโตพระราชโยุงโคสยามโททิมันเทปโมติตาชัยะตถาสัพระมขันนามหิสิโนชยันโตโพธิยาโมเรสังกยานัง นันที่วัฏโนเอวังตวังมิเชโยโหหิชยัดสุชยมังคเรอปราชิตตปันรังเตสีเสปทะวิโปคะเรอภิเสเกสัมพคุพุทานะอังคำปันโตปภโมทิสุนักขันตังสุมังคะรังสุปปาพาตังสุหุนทิตตังสุขโนสุโมหุโตจสุจิตทั้งพระมัจจาริสุปทัทภขีนงกายกรรมมังวาจากรรมมังปัทภขีนงปัทภขีนงมโนกรรมมังปณีทีเต ปะทักขินาปะทักขินานิกันตวานรบันตันเทปะทักขีเตอัตระธาสุกิตาวิรุณหากุธสาสเนอโรคาสุกิตาโหตัสสหสัพเพหิญาตุพิ สุน the ันโตพนโตเยเทวาอาจมินทาเนอธิคตาธีกายุกาทธาโหตุสุกิตาโหตุสัมพทราขันตุสัมพสันตา낭ขันตุชินาสาสนังยากาติปันธนาเตสังสันเพปุเรนตุมโนรธาหยุดตกาเรปวัตสันตุวัดสังวัดสาวะราหะกาโรคาจุปัฏทวเตสังนิวาเรตุจะสัมภัทกายสุขังจินตสุขังราตุยาารัง ต่อไปธรรมัญยามส,สุตังเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภะคะวาสาวัตถิยังวิรัติเชตวันเนอนาครพินจิกัดสาระเมตตระโคภะคะวาภิกขุอามันเตสิพินขัวติพัทันเตติเตภิกขุภะคะวะโตปัจจัตโสสุงภะคะวาเอตทโทจ่า อุปาทาวาพิกเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมมัตทิตตาธรรมนิยามตาสัมเพสังคาราอนิจจติตังทถาคโตอภิสัมพุทธิอภิสมเมติอภิสัมพุทธิตจตวาอภิสมเมตวะอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปันทเปติวิวรติวิภัชติอุนตานิกรโรติสเพสังคาระอนิจจติอุปาทาวาพิกเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถา พิตาวสาธาตุธรรมันทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคตอภิสัมพุนชติอภิสมเมติอภิสัมพุนเชินตวาอภิสมเมตวาอาติกติเทเสติปัญญเปติปันทเปติวิวรติวิภัชติอุนตานิกรโรติสัพเพสังขาราทุกขาติกุปาทาวพิงขเวตถาคตานังอนุปาทาวตถาคตานั้ทิตาวสาธาตุธรรมันทิตตาธรรมนิ ยามตะสัมเพธรรมาอนัตตาติตังตถาคตอภิสัมพุทธติอภิสมเหติอภิสัมพุทธชินตวาอภิสมเหตวาอาติคติเตเสติปัญญเปติปันทเปติวิวรติวิภัชติอุตตานีกโรติสัมเพธรมมาอนัตตาติอิธรมโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนตีต่อไปพันเทกรัตตาคาถา อติตังนานะวาขเมยญาณปฏิจังเหตุอนาคตังบกคนไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ร่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่ผึงประวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทาตีตังปะหีนันตังอปันตัญจอนาคตังสิ่งเป็นอดีตกรบไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันัญจโยธรรมมังตะทะตถาวิปัสสติอสังหีรังอสังุปังตังวิทามะนุพะโรหเย ผู้ใดเห็นทำอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งอแงน่นคลอนแคลมเขาคพอบคพนอาการเช่นนั้นไว้อาเชวะกิจจะมาตัดปังโกชัญญามรณะสุเวเพึงทําความเป็น,ปนกิจที่ต้องทําวันนี้ใครเล่าจะรู้ความตายม้วันพรุ่งนี้นักฮินโนสังฆารันเตนัมหาเสนีนัจจนาเพราะว่าการบาัดเียนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากยังไม่มีสําหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงเอ้างรันต์มักทนทิตังทงเวปันเถรรัตตสิสันโตอจิกเตมุนิติ พระมุทธรู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเย็นอยู่เช่นนั้นไม่เกียดข้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็หน้าชฉต่อไปธรรมนธรรมะสังเวชปฏจเวกขณะสเพียสังขารานิจาสังขารคือร่างกายใจิตใจแรรูปคำนำํำทั้งหมดทั้งสิน้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจแรมรูปทมนำรมท,ทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากพะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสเพธัทธมะอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารแรไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของว่าเราว่าตัวว่าตนของเราอทุกวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุกวังมรงังความตายเป็นของยั่งยืนอวสามมาังมายามริตพัง อันเราจัดพึงตาเป็นแท้มรณะประโยชน์สามนังเมชีวิตตามชีวิตของเราความตายเป็นที่สุดลอกชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตถะคนที่จัดสังเวชอายังกายโยอร์อจิรง ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นานอเปตาวิญญาโนครรภ์ปักวิญญาณจุโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอจิเสสติยังจักนอนทับพัทวินซึ่งแผ่นดินจารินขารรยงหรือว่ากระดุดดังว่าท่อนไม้และท่านเฟื่องนี่เราถังหาประโยชน์ไม่ได้อันเจวัตสังคาราตั้งขันทั้ง,ง,าาง,ง,งหลายไม่เที่ยงหนออุปา,าวทวพยธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปาชิตวานิรุชันติทั้งเกิดขึ้นแล้วยอ่อมดับไปเตสังบูปสมสมสโภ ความเข้าไปสงนระรับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรงติจสะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกําลังตายอยู่มรินสุจะมริสเรที่ตายแล้วและกําลังจะตายตะเทวหังมรินสามิเราจะตายอย่างนั้นเหมือนกันนักทิเมีเอกถัศสังสโยความสงสัยมีความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย ไปเมตตาอย่างก graduate, ินจิตยังกินจิตุสรังกรรมังสัพเพหิพะเตหิกตะตังคุนยังโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวาอจมีธาเนอธิคตาตีกายุกาสัทธะหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาภมุตจันโตมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุขาภมุตจันโตสัพเพยาติกาสุขิตาหนตุทุขาปภมุตจันโตสัพเพายาติกาสุขิตาหนตุทุขาภมุตจันโต สัพเพปิสาสัพเพยัคขาสัพเพเปตาสุขิตาโหตุตุกขาปโมตจันโตสัพเพอาจาอุลิอุปชายาสุขิตาโหตุตุกขาปโมตจันโตสัพเพนัคขตาสุขิตาโหตุตุขาปโมตจันโตสัพเพเทวาสุขิตาโหตุตุกขาปโมตจันโตสัพเพสามาตินางสมิธจันตตโว ต่อไปบทบูชาบททวดนภโมโพธิสตัตโตอาพันติมายะปิติพควานภโมโพธิสตัตโตอาคันติมายะปิติพควานภโมโพธิสตัตโตอาคันติมายะปิติพควาข้าพเจ้าอนอบน้อมแด่เจ้าพระคุณสมเด็จหลวงพว่อทวดผู้เป็นพระโพธิสัตว์เป็นผู้โจคดีซึ่งเข้ามาสถิตอยู่ในตัวของข้าพเจ้านี้สาธุสาธุสาธุบทตรวจนับปฏิทานนะคะา ยาเทวตาสันติวิหารบาสิณีทูเปะคเรโพธิคเรตหิงต,ห,งตหิงตาธรรมธาเนนภวันตุโพชิตาโสดทิ้งกะโณเตทวิหารมันทะเรเท е ราจะมัชชานาวกาจะพิกขโวสารามิกาทานาปฏิอุปาสกาขามาจะเทสารขามาเจาสรา สัพปานภูตาสุขิตาภว,วันตุเตชะราพุชาเยปิจารัทรสัมภวาสังเสทชาตาทาวปปาติกานิยานิกังทำมวรังปฏิจเตสัเพ,พปิทุขัสกรณตุสััชยังธาตุกิรังสตังทมโมธรมมัทราจักปุคารา สังโฆโหตุสมัโทวะอาทายะจาริตายะจะอามให้รับษาตุสัพัมโมสัพเพปิธรรมจาริโนวุดถิงสัมปาปุไนยมัคตเมอริยปเวติเตปัสนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธสาสนีสัมมารังปเวทันโตกาเรเตโวภวัตสตุวุดิภาวายะสัตตานังสมิธังเนตุเมทะนิมาตาปิตาจารัชังนิจงรักขั้ติปุตกรรเอวังธรรมเนราชาโน ปัจฉังรักขันตุสัพพทาทุกขาปัตตาจนิทุกขาพยาปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาหันตุสัพเพปิปะนิโนเอตตาวตาจะอัมเหหิสัมปธังมปุญญาสัมปทรรสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานัตถธรรมตุสัทธายักีรักรักขันตุสัมพทาภาวนาเพรตตาหันตุขันชันตุเทวตาพตา โหตุสัพท์พังสุมังฆังรักขันตุสัมภเทวตาสัมภุทธานุภาเวนโสธิโหดตุนนรันตรังโหตุสัมพังสุมังฆังรักขันตุสัมภเทวตาสัมภธรรมมานุภาเวนโสธิโหตุนิรันตรังโหตุสัมพังสมัง blessed, ส,สุมังฆังรักขันตุสัมภเทวตาสัมภสังคานุภาเวนโสธิโหดตุนิรันตรัง สเพพุทธาภระปัตตาปัจเจกานันจะยังพระรังรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสเพพุทธาภระปัตตาปัจเจกานันจะยังพระรังรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสเพพุทธาภระปัตตาปัจเจกานันจะยังพระรังรหันตานันจะเตเชนารักขังพันธามีสัพพโสสเพพุทธาภระปัตตาปัจเจกานันจะยังพระรังรหันตานันจะเตเชนารักขังพันธามีสัพพโสสเพพุทธาภระปัตตาปัจเจกานันจะยังพระ พระรังระหัตานันจะเตเชนารักขังพันธามิสัพพโสสเพพุทธาพระปตาปัจเจกานันจะยังพรังรหันตานันจะเตเชนารักขังพันธามิสัพพโสสเพพุทธาพระปัตาปัจเจกานันจะยังพรังรหัตานันจะเตเชนารักขังพันธามิสัพพโสสเพพุทธาพระปัตาปัจเจกานันจะยังพรังรหัตานันจะเตเชนารักขังพันธามิสัพพโสสเพพุทธาพระปัตาปัจเจกานันจะยังพรังรหัตานัน นันจะเตเชนารักขัางพันธามีสัภะโซด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธัญพิทุมน,นี้ข้าพเจ้าขอน,น้องกล้าทท่ถวายเป็นพระราชกศุศนแด่สมเด็จพระนางเจ้าสสรุกิจพระบรมราชนินีนาพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคะไรยขออนิสง์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นทรัพย์สิริมงคล งเป็นทรัพย์สินมูลคลแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าแข็งแราดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้ามีแหล่งรายได้อันจิตสนิทมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยาก,ยากจนขอจะได้มีแก่ข้าพเจ้าเลยขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานเทอินอีกทั้งขอทวายเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายได้โปรดอนุโมทนาทุกการ ในบุญกุศลนี้โปรดประส์ปราศน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระพิตาย,ยอดเสรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สังสามสิงห์อมเรตได้จัดสร้างขึ้นขอให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤิทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริงมงคลแก่ผู้ที่ได้ครอบครองและผู้บูชาทุกคนทุกท่านเถิดสาธุสาธุสาธุาธในการสวดในครั้งที่3.7 ก็เป็นอันจบสิ้นสมบูรณ์บริบูรณ์ดี